สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับทีมงานขี้กระตือกแบนครับ มากับพานก้าพานแซกแล้วก็พานติ๊กครับผมครับ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำนะครับ นี่พานก้าเป็นคนเจอนะครับ รังใหญ่ครับนี่ครับ เขาจะชอบทำอยู่ตามบ่อน้ำนี่แหละครับ ตามพุ่มไม้ใกล้ๆแหล่งน้ำครับ นี่ถือว่ารังใหญ่นะครับพานก้าเป็นคนมาเจอครับ นี่ครับให้พานแซกเป็นคนจัดการครับ เพราะว่าผมเหนื่อย <laughs> เพิ่งขึ้นไปตีผึ้งมาครับ ขึ้นไปตัดผึ้งมา ก่อนจะมาหามิม ก็ไปตัดผึ้งมาอีกรังหนึ่งครับ ได้น้ำหวาน ไม่เยอะครับ ประมาณโลหนึ่งครับ เหนื่อย ถ้ารังต่ำๆก็ผึ้งก็ผมเป็นคนจัดการครับ พรานมือใหม่ ถ้ารังสูงๆก็ให้พรานแซกครับ เหนื่อยครับ ก็เลยให้พรานแซกเป็นคนจัดการครับ มิมรังนี้ นี่ครับตัดออกมาแล้วครับ หัวน้ำถือว่าไม่ใหญ่ครับ แต่ว่าปิดตา แต่ว่ารังนี่ใหญ่ครับ สวยด้วยครับ นี่ครับพรานแซกเคาะ เอ้าทำหลุดมืออีก ดีครับไม่เสียหายมาก แบ่งไปนิดนึง แม่ทำซะอกตกอกตกใจ